ยอด อร่อยอ่ะ
โอ้โห
สมคำล่ำลือ ไหนลองดูดลองดูดไข่เค็ม อืม อืม อร่อยอ่ะ
คุ้มเลย ขี่รถลงลง
อืม นี่ถ้านั่ง บี ที เอส มาไม่หลงแล้วเนี่ย
ไม่ <laughs> อย่าอย่า นั่งจับแผนที่ยัง
จะบอกว่าแผนที่มัน login ไปไหนไม่รู้ อืม
อืม
อืม ไข่มุกอร่อยมากเลย ไข่มุกมันสมสมกับที่เหนื่อยมา อร่อย อืม